ฝนเอ่ยทำไมจึงตกฝนเอ่ยทำไมจึงตกจำเป็นต้องตกเพราะว่าเขากบมันร้องกบเอ่ยทำไมจึงร้องกบเอ่ยทำไมจึงร้องจำเป็นต้องร้องเพราะว่ามันเจ็บ เพลงไม่ใช่แบบนี้โอ๊ยจำมาจากไหนสงสัยจะจำผิดเนี่ย ตายตายตาย อู้มีเด็กมาอ่ะตายแล้วป้าสวยหรือยังนะ เชิญจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมมากันสองคนน่ะ อะโอ๊ยตายละโอ๊ยเลขาฉัน ฮัลโหล จะส่งใครมา เด็กไงคะป้าเด็กอะไร เด็กที่มาสมัครงานสองคนไงคะป้าโอ๊ยเด็กที่ฉันสั่งไว้สองคนมันเป็นเด็กนวดอีบ้าอีประสาทเอ้าหนูไม่รู้ว่าแฟนนี้เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา
งั้นผมไปกัน
เอาอยู่ก่อนจ้าอยู่ก่อนหนูต้องอยู่ก่อน
อ้าว
ผมนวดได้ครับป้า
ฮะ
ผมชอบนวดกับ
อุ้ย หนูชอบนวดอวัยวะไหนคะ
เอาเปล่าครับนวดไหล่นวดหลังอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ นวดไข่เหรอคะ
นวดไหล่ครับ
อ๋อเหรอโอ้ป้าหูไม่ดีไม่ดูค่ะลูก
เฮ้ย อยู่ ครับ
มากันสองคนเลยเหรอ
ครับ
ครับ
ป้าเตรียมเก้าอี้ไว้ตัวเดียวอ่ะงั้นหนูแบ่งเก้าอี้กันนั่งได้ไหมคะ
จองนั่งก่อน
อุ้ย
พี่ครับนะ
อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะ บ้า
โอ้ย โอ้ยมันจะดูอึดอัดไปเนาะลูกเนาะ มันจะดูแน่นๆนะคะ
ครับ
เดี๋ยวป้าให้เอาเก้าอี้มาอีกตัวแล้วกันเนาะ
แน่นครับ ครับดีครับ
อ่ะเอามาเก้าอี้มาเลิกแนะนำตัวกันหน่อยสิคะชื่อเสียงเรียงไรป้าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
สวัสดีครับผมธนชัยวิจิตรวงศ์ทองครับชื่อเล่นชื่อม่อนครับ
อ๋อชื่อม่อน
ม่อนเหรอ
สวัสดีครับชื่อไทแทน ทีปประสานครับ
ก็ชื่อไทแทน
ครับผม
คนนี้ก็ชื่อม่อน
ครับ
ครับ
ค่ะขอดูไปประวัติหนูทั้งสองคนหน่อย
ครับ
อ่ะโอ๊ยตายวันนี้สองคน ม่อนกับไทแทน
ครับ
ครับ
จะมาสมัครในตำแหน่งอะไรคะเนี่ย
ศิลปินครับ
จะเป็นศิลปินเลย
ครับ
โอ้โหมาเป็นแพ็คคู่จะมาสมัครเป็นศิลปินเหรอ
ครับ
ครับ
เคยมีผลงานอะไรผ่านมาบ้างฮะน้องม่อน
ผมยังไม่เคยมีครับ มีแต่
เพศสัมพันธ์เหรอคะ
ใช่ครับยังไม่เคยมีครับ
ยังไม่เคยมีเหมือนกันเหรอคะ
ใช่
เอาแล้วเมื่อคืนนะ
กับใคร
เอาละ
ให้คะแนนอีกแล้ว
เออ
ไม่เคยมีผลงานมาก่อนเลย
กำลังมีครับผมเรื่อง
เรื่อง
Waterboyy the Series ครับ
อ๋อไอเรื่องที่มันมีผู้ชายแล้วมันก็ว่ามีน้ำอะไรอย่างนั้นเหรอ
เป็นผู้ชายขายน้ำครับ
อืมครับ
น้องไทแทนล่ะคะมีผลงานอะไรมาบ้าง
ครับ ก็เคยมีซีรีส์อัศจรรย์คุณครูเทวดาครับ
โอ้ป้าดู
ดูเหรอครับผม
ที่มีพี่หอยด้วยพี่หอยก็เล่น
แล้วก็เคยเป็นศิลปินบอยแบนด์แมดมังกี้ครับ
โอ้โหวงแมดมังกี้
เห็นแล้วชอบไปหมดจะใครก็รักไปหมดเหมือนต้องมนต์สะกดโอยโอยใจแตกอีกแล้วเรา
ป้าเคยฟังค่ะ
ครับร้องไงครับ
วงนี้ป้าร้องได้ด้วย
อ๋อ
เห็นเราชอบไปหมดเห็นเราชอบดมตดใช่ไหม
ครับคล้ายๆครับ
บอกให้ป้าฟังหน่อยสิแต่ละคนนี่เรียนที่ไหนกันอย่าบอกว่าเรียนท่านคณะกรรมการนะคะกูตบมึงเลยนะคะ
ผมเคยเรียนสาธิตประสานมิตรครับตอนมัธยมแล้วก็ไปอินเดียครับ
ฮะหนูไปเรียนที่ประเทศอินเดีย
ใช่ครับ
ปกติคนเขาไปเรียนอเมริกาเรียนอังกฤษยุโรปอะไรอย่างนี้ทำไมหนูเลือกไปเรียนที่อินเดียแล้วคะ
ผมโดนพี่สาวส่งไปครับ
พี่สาวหนูใจร้ายขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
พี่สาวหนูเป็นใคร
มิ้นท์ชลิดาครับ
อ๋อป้ารู้จักมิ้นท์ชาลิดา หน้าเขาคล้ายป้านะคะ เหมือนเลย เหมือนเลยเหมือนยังกับแกะนะ
แกะเอามา
เนี่ย เรียกป้าว่าพี่สาวก็ได้
เรียกว่าที่รักได้ปะครับ ไอ้กดกดกด
หนึ่งคะแนนสำหรับไทแทนค่ะ
อ่ะ
อ่าครับ
ครับ
ทำไมอ่ะทำไมพี่มินส่งหนูไปเรียนที่อินเดียคะ
คือตอนแรกเนี่ยผมมาเรียนได้เกรดเฉลี่ยประมาณ3-4ตลอดครับจนถึงมัธยมเนี่ยเกรดเริ่มตกเพราะว่าติดเกมติดเพื่อน
ค่ะ
เขาก็เลย
โชคดีไม่ติดโรคด้วยนะคะ
ไม่ดี
ค่ะแล้วเขาก็เลยโอ้เหรอไม่มั่วเหรอคะรักเดียวใจเดียวเนาะ
ผมไม่มั่วครับ ครับ
รักไงเขาก็เลยส่งหนูไปเรียนที่อินเดีย
ใช่ครับ
ไปดัดนิสัยว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับ
เป็นคนเกเรเหมือนกันนะเราเนี่ย
นิดหน่อยครับ
ต้องโดนป้าปราบซะละ
ป้าปราบผมเลยครับ
จะป้าจะเอาแส้ฟาด
ป้าชอบแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะนี่คือรสนิยมของป้าค่ะ
เลิศครับ
ไทแทนล่ะคะหนูเรียนที่ไหน
ครับ เรียนที่นานาชาติโชสเบอรีครับ
อะไรนะคะ
นานาชาติโชสเบอรีครับ
โชว์เบอร์รี่หนูโชว์ทำไมหนูเก็บมาได้หนูเลยอยากโชว์เบอร์รี่
ครับ ใช่ผม
อ่ะใช่ต้องกลับมาแล้วนะคะ
ครับ
แล้วจบแล้วจบจากโรงเรียนนั้นแล้วหรือว่ายังเรียนอยู่ที่โรงเรียนอยู่
อ่ากำลังจะจบแล้วครับอยู่ม .6 แล้วครับ
กำลัง หรอแล้วก็ต้องเข้ามหาวิทยาลัยแล้วสิ
ใช่ครับ
เข้าที่ไหนเราอยากจะเข้าที่ไหน
น่าจะไปต่อที่อังกฤษนะครับ
จะไปเรียนต่อเมืองนอกแล้วหนูจะไปเรียนต่อด้านไหนคะไทแทน
ไปทางเหมือน business
Business
ครับ
โอ้เก่งนะคะ Business มันคืออะไรคะ
มันคือ เรื่องของผม
ป้าเสือก
เอาเหรอเลย
ป้าเสือกตอนนี้ป้าเสือกเรื่องของเขาแล้ว ทุกคน
ครับ
ไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ
ใช่ครับ
สนใจทางด้านนั้นเกี่ยวกับการค้าขายอะไรอย่างนี้เหรอ
ครับแล้วมัน ใช่แล้วก็มีเป็นเหมือนวิศวะคอร์สให้เรียนด้วยครับ
มาที่ความสามารถพิเศษกันบ้าง หนูเนี่ยถือว่าเป็น
ครับ
perfect match เลยนะคะคนหนึ่งเนี่ยก็เก่งกีฬาอีกคนหนึ่งเนี่ยก็เก่งดนตรีไหนคะใครเก่งกีฬาใครเก่งดนตรีบ้าง
ยังไงครับ อืม
ผมชอบเล่นกีฬาครับ
ชอบเล่นกีฬาไทแทนนะเก่ง
ครับ
ดนตรี
ครับ
สนใจอะไรเล่นเครื่องดนตรีอะไรเป็นบ้าง เป่าปี่เป็นไหมคะ
ครับ
ฮะ
เล่นเปียโนไวโอลินกลองกีตาร์เบสเป็นครับ
อุ้ย อุ้ยเยอะจังเลย เล่นเปียโนด้วย ป้าก็เล่นนะ ป้าเล่นเปียแชร์
เล่นอะไรครับ
ครับต่อไป
ให้กำลังใจเลย อ่ะ
แล้วยังไง ม่อนนะกีฬาอะไรที่หนูเล่น
ผมก็เคยเล่นว่ายน้ำครับตีเทนนิสตีปิงปองตีแบดได้หมดเลยครับ
โอ้ตายความสามารถก็มี
แล้วผมก็ชอบขี่ม้ากับดำน้ำ
ดูเป็นกีฬา adventure
ขี่ครับชอบขี่
ค่ะแล้วหนูขี่ม้าตายแล้วขี่ม้า เด็กอกตัญญูนะคะเนี่ย โตขึ้นไปเดี๋ยวมันอาจจะขี่ป้าก็ได้นะคะแล้วมันก็ไปขี่อาโกต่อแล้วก็อาแจ้เนี่ยมันก็อาจจะขี่นะคะอาอีมันก็อาจจะขี่
<laughs> เออ
ตอนนี้เนี่ยมันขี่แค่ม้า
ครับ
นะคะ โอ้โห เด็กอกตัญญูมาถามถึงซีรีส์กันบ้าง ที่หนูเล่นด้วยกันสองคนใช่
ครับ
ครับเปล่าครับเล่นด้วยกันหลายคนครับ
ไหมคะ เล่นอ๋อค่ะ ป้านี่ดันดูเป็นคนที่โง่ แล้วก็ไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลย
ครับ
ก็คือเรื่องนึงเนี่ยเขาต้องเล่นหลายคน
ครับอย่างป้า
ครับเนี่ย
หนูก็
ดูอย่างกี่คน
ครับป้า อ้าวมีป้าด้วยเหรอ
ไม่มีป้า
หนูไม่รู้หรอกว่านั่นก็คือป้าเอง
ครับ
ก็คือวิกเตอร์เล่นคู่กับป้าสนันทชัย
พี่วิทย์คงแบบกุมขมับอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ วิกไม่ได้กุมขมับนะคะ วิกกุม
กุ้ง
ป้า
ทำไม
อ๋อ นี่เขาเล่นเป็น อ๋อ เป็นเรื่อง Waterboyy ที่หนูเล่นด้วยกันใช่ไหมก็มีคู่บนคู่ล่างแล้วก็มีหวายกับกระ
ครับ
ใช่ไหมคะ
อาโป
อาโป
ชื่อ
ครับ
อา
อะไรนะคะ
อาโป
โป
อาโป
ครับ
อ๋อ แล้วหนูก็ร่วมเล่นด้วยข้างล่างนั้น อันนั้นไทแทน อันนั้นม่อน อุ้ยป้าเห็นแล้วภูมิใจจังเลยมีรูปหนูอยู่ในโปสเตอร์
มีรูปป้าด้วยผมภูมิใจเหมือนกัน
<laughs> ยังไง เล่นเป็นใครกันบ้างในซีรีส์เล่าให้ป้าฟังหน่อย
ครับผมรับบทเป็นกล้วยครับ
ไปเลยนะคะ
กล้วยครับ
อันนี้ก็คือหนูในซีรีส์ Waterboyy เหรอคะ
แต่ผมจะใหญ่กว่านี้
โอ้โห แค่นี้มันก็ไม่หวาดไม่ไหวแล้วคะเนี่ยลูก ตายละ ม่อนเหรอคะ
อ๋อ
กินเก่ง หมดพอดี
อุ้ยหมดพอดี เล่นเป็นกล้วยเหรอคะอ๋อ
ครับ
แล้วหนูล่ะคะไทแทน
เล่นเป็นอาชิครับ
เป็นอาชิในเรื่องหนูมันมีความสัมพันธ์กันยังไง
ก็ผมเนี่ยจะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำครับ แล้วนี่ก็เป็นแฟนคลับของหวาย ก็คือวันแรกที่เราเจอกันเนี่ยคือผมเหมือนกับว่าหาแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนกับเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้มาหาคนนี้ จากนั้นเราก็เลยแบบอ๋อทำเราหน้าแตก ก็เลยแกล้งมาตลอด
ป้าชอบเล่นโซเชียล ป้าเล่นทวิตเตอร์เนี่ย ป้าเห็นแฮชแท็กหนึ่งนั่นก็คือแฮชแท็กกล้วย - อชิ
ครับ
มันมีเต็มไปหมดเลย มันเป็นมาจากต้นกำเนิดมาจากฉากไหนเหรอ
ครับ ก็จะมีฉากแบบเรากระโดดขี่หลังกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขี่หลังครับ เฮ้ย เฮ้ยพี่หนักพี่ หนักพี่
แล้วว่า
ด้วยความที่ผมเป็นคนชอบขี่ครับ
อ่ะเอาไปขี่ม้า
ผมก็เลยขี่เก่ง
เราขี่ม้าแล้วก็ขี่ปลาแล้วก็ขี่อาโกขี่อีด้วย
ขี่หลังครับ
แล้วคนก็เลยเอาไปจิ้นๆกันอย่างเงี้ยว่ามันน่ารักมันมี
ครับ
moment อย่างนี้ คนก็เลยนะอยากจะเป็นหัวเรือผีปล่อยเรือผีให้เราทั้งสองคน ถือว่าหนูสองคนเนี่ยทำให้ป้าประทับใจมาก ดังนั้นป้าจะรับหนูเข้าทำงานเลยแล้วกันนะคะ สิ่งแรกที่หนูจะต้องทำนั่นก็คือการถ่ายรูปติดบัตร
ครับ
ซึ่งป้าจะให้หนูถ่ายเลย และป้าจะมี reference มาให้หนูดูด้วยค่ะ นั่นก็คือ แบบนี้ค่ะหนูต้องถ่ายรูปติดบัตรกันสองคนคู่กัน นี่แบบนี้หรือไม่ก็แบบนี้นะเหมือนไหวกับอาโปน่ารักน่ารัก หรือก็แบบนี้คู่นี้ก็ได้เหมือนกัน เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ครับ
พร้อมลูกหนูเชิญที่เซตเลยค่ะ มาเลย
ครับ มาเลยครับ
พร้อม
อ่ะ
1 2 3อุ้ยน่ารักน่าชังไหวอโป1 2 3น่ารัก โอเคเอาเป็นว่าหนูสองคนนี่เป็นพนักงานของป้าแล้วแต่ว่าป้าจะให้มาเริ่มงานวันไหนเดี๋ยวป้าจะบอกอีกทีนึงแล้วกัน
แบบนี้ ครับ
ระหว่างนี้ถ้าป้าคิดถึงพวกหนูป้าจะเห็นหน้าพวกหนูได้ทางไหนบ้างนะคะ ฝากผลงานนะ
ครับทาง Instagram นะครับ @titan.t ครับ
ครับของผม Instagram ครับม่อน_ธนัชชัยครับ
แล้วละครล่ะมีไหม
ครับผม Waterboyy the Series นะครับ ดูสดได้ทาง GMM 25 ครับผม วันอาทิตย์ 5 โมงเย็นครับ หรือว่าดูย้อนหลังได้ที่ LINE TV 1 ทุ่มครับ
เอ้ยป้าจะดูทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วป้าก็จะดูช่องคลอดด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวป้าจะติดต่อกลับไปนะคะ หนูสองคนแล้ว
ครับ
ครับ
ก็มาเริ่มงานกันเลยเนาะ
ครับ
วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ย คราวนี้ได้มาเป็นคู่ <laughs> ป้าจะต้องอยู่ตรงกลางระหว่างสองคนให้ได้เลย